เรามีฐานะเราร่ำรวยด้วย
ปลาร้าค่ะ
สรุปไปสรุปมาปลาร้า
ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดในโลก
<laughs> ไม่ดีได้ยังไงครับ สร้างฐานะสร้างอาชีพนะครับ ครอบครัวมั่นคงอบอุ่น ใครจะเลยจะคิดว่านะครับ อาหารที่มีกลิ่นฉุน บางคนบอกว่าเหม็นสะอิดสะเอียน จะสร้างเงินสร้างทองได้อย่างมหาศาลให้กับครอบครัวนี้ ฉะนั้นชีวิตนี้เราจะไม่ลืมบุญคุณของ
ปลาร้า
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้นะครับ กระผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียน ร้านเฮียขาว เป็นร้านขายปลาร้า น้ำปลาร้า อาหารดอง แล้วก็แคบหมูอ่านเรื่องชื่อนะ ส่งไปถึงฮ่องกง เรียกว่าถ้าคนที่ชื่นชอบปลาร้า คนที่อยู่ในวงการปลาร้า ผ่านมาสี่มุมเมืองนี่เฮียขาวเป็นเบอร์ต้น เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของสี่มุมเมืองเลยก็ว่าได้ และจับเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แบรนด์ปลาร้านะครับ ผู้ทำปลาร้า น้ำปลาร้า เกือบทุกแบรนด์ ต้องมาที่ร้านนี้เข้ามาหาเขา และเขาก็จะทั้งค้าปลีกค้าส่ง กระจายออกไป เนื่องจากว่าทำมานานแล้วก็มีความเชี่ยวชาญสำคัญคือปลาร้าน้ำปลาร้าเนี่ยแหละฮะเป็นตัวสร้างให้เฮียขาวณวันนี้นะครับ มั่นคงในครอบครัววิถีชีวิต การงานการเงินปึกบ้านนะครับ ธุรกิจต่างๆ สร้างอยู่บนกองน้ำปลาร้าเฮียขาวก็ทำมาทุกอาชีพ แล้วก็พัญญาของเฮียขาวนะครับ คู่ชีวิต แม้ว่าจะมีอ่าพื้นฐานความรู้แค่เพียงป .4 อดีต แต่วันนี้ไม่ใช่ป .4 ธรรมดา เพราะเป็นป .4 ซึ่งสร้างฐานะ สร้างเงินสร้างอาชีพและการงานอยู่กับปลาร้า จนหลายคนเนี่ยสงสัยว่าปลาร้าเนี่ย บางคนมองว่าเอ้ยมันก็ของเหม็นๆทำไมคนมีตุ้งมีตังจึงอยากเข้ามาสู่วงการนี้จังนะครับวันนี้เราจะมีอ่าข้อมูลจากปากคำของคนที่เขาขายปลาร้า ต้องถามเฮียขาวก่อนว่า ปลาร้าเนี่ยมันคืออะไรที่แบบก้นครัวที่ดูไม่น่าสนใจเลยเลย แต่ทำไมดาราคนเด่นคนดังคนมีชื่อชื่อเสียงนะฮะ จึงโดดเข้ามา มันทำเงินทำทองได้เยอะเลยครับเฮียขาว
เยอะครับ
เยอะเยอะยังไงหมายถึงว่า คนเหล่านั้นแสดงว่าส่วนแบ่งการตลาดของปลาร้าในประเทศไทยเราเนี่ยนะ มันต้องเป็นหมื่นหมื่นล้าน อย่างนั้นไหม
นั่นน่าจะได้อย่างนั้น
น่าจะได้เนาะ
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนกินส้มตำก็ใช้ปลาร้าทั้งนั้น
อืม อ่า
ใช้
ก็กินกันทั่วประเทศ
ปลาร้าปรุงเอ่อทั่วประเทศเลย
อ๋อ
ไม่ว่าพนักงานออฟฟิศเอ่อ
อืมอืมอืม
นักศึกษา
อ่า
ค่ะใส่แกง
คน
ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า เนาะ
กรรมกร
ใช่ๆ
ส้มตำทั้งนั้น
คือเข้าครัวต้องมีปลาร้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวนี้น้ำพริกก็ต้อง
อืม
อ่า
ใช้ปลาร้า ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
แล้วก็แกงอะไรต่ออะไรของคนอีสาน อย่างเงี้ยคนภาคกลางก็กินเยอะค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม เนาะเพราะเพราะนั้นนี่นี่มันจึงทำตุ้งทำตังได้
ค่ะ ใช
นะแล้วมันเป็นอะไรที่ที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนมันง่ายไง
่ ค่ะ ใช
ใช่ไหมใคร
่
เดี๋ยว
เขาเขาผลิตผลิตเอ่อ
เดี๋ยวนี้มันเป็นปรุงรสไงสุก
อ่า
สุกหมด
อ่า เพียงแต่ว่าสร้างรสชาติหรือว่าสร้างแบรนด์สร้างอะไรที่มันโดนปากคนหน่อย
ค่ะ ใช่ๆ
เนาะ ตอนนี้อ่ะต้องถามว่าเฮียขาวและและแฟนเนี่ย รับแบรนด์ต่างๆ เข้ามากี่กี่แบรนด์และและก็ช่วยกันทำมาค้าขายขายให้เขาอยู่เนี่ยฮะกี่แบรนด์ประมาณฮะประมาณเอา
ประมาณ ไม่แน่ใจอะไม่
ถึงสิบไหม
เกินค่ะเกิน
เกินเกิน
เกินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เกินสิบแบรนด์
ค่ะ
เออ
ปลาร้าเยอะค่ะ
เกินสิบแบรนด์ แล้วเรามีเครือข่ายของเรา คือคนเขาติดแบรนด์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมติดแบรนด์
เขาติดแบรนด์ แล้วก็ติดแบบ อันนี้ไม่รู้พูดผิดหรือพูดถูกนะคะเขาติดแบบโลโกเฮียขาวด้วย
ครับ อ่าอ่าอ่า
ค่ะใช่ คือเรา เราค้าขายก็ให้ลูกค้าเชื่อใจอะค่ะ
อ่า
เราก็จะพูดความจริงกับลูกค้า อย่างของปี๊บ
อืม
ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็จะซื้อมาจากแบบโรงงานที่แน่นอน มีคุณภาพ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าเราทำมาตรฐานนะครับ เราค้าขายด้วยคุณภาพ
ค่ะ ใช่ๆ
เราไม่หลอกลวง
ค่ะ ใช่ เพราะเราแบบว่าเราค้าขายก็ต้องอีกนาน ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เรามีแบรนด์เฮียขาว ก็คือคนไว้วางใจได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นชื่อของเฮียขาวเนี่ยต้องเป็นมาตรฐานสินค้า เป็นเป็นแบรนด์ที่คนมั่นใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมว่าเอ่อพอพูดถึงเฮียขาวพูดถึงปลาร้า
ค่ะ
เฮียขาวจำหน่ายดีคนวางใจเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
แต่เฮียขาวก็ ท่านทำมาหลายอาชีพอ่ะใช่ไหมตั้งตั้งแต่อะไรบ้างลองเล่าให้ฟังดิครับ
เริ่มจบใหม่ๆก็เป็นพนักงาน loader ของการบินไทย
อ่า
รายวัน
กระเป๋าอะนะ
ใช่หิ้วกระเป๋า
แล้วเคยไปเอามีดกรีดกระเป๋าบ้างไหม
ก็มีเจ้าหน้าที่คุมหัวหน้าคุม
เนาะ
อ่า
อ่าน่าไปไปเริ่มงานตรงนั้น เพราะว่าจบการศึกษาตอนนั้นแค่ปวชใช่ไหม
ครับปวช
ปวช เสร็จแล้วจากจากอโหลดกระเป๋าเดินทางของการบินไทยแล้วไปทำอาชีพอะไรต่อฮะ
อ่าอยู่บริษัทโค้กไทยน้ำทิพย์
อ๋อ
เป็น เจ้าหน้าที่โรงงานคุม
ปทุมธานีเนี่ยนะอ่
ฮะปทุมธานี
เป็นช่างเครื่องอะไร
า
ช่างเครื่อง
อย่างเงี้
เครื่อง
คุม
ยค่ะ
ดูแล
ดูแล
เฮียจบปวสไม่ใช่เหรอเซนต์จอห์นอะปวสที่เซนต์จอห์น
อ๋อ
อืมไม่
ปวชเองเหรออ๋อ
ปวช
จากไทยน้ำทิพย์มาทำอะไรต่อครับ
ก็มาค้าขายที่สี่เมืองปีพศสามศูนย์สองสอง
สามศูนย์นะฮะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเริ่มวันที่หนึ่งมกรา
โอ้ย้อนไปสามสิบกว่าปีเลยนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้เริ่ม
ตอนนั้นอยู่สะพานใหม่เฮียเขาคุยได้เนาะ
อ่าได้ได้ได้
เฮียเขายังยังขี่จักรยานไปบางเขนขี่จักรยานไปบางเขนแล้วก็ไปขึ้นรถเอ่อของโค้ก
ไปรถบริษัท
โอ้
ไปที่ปทุมสมัยก่อนเนี้ย
อืม
สมัยที่
อืม
น้องเต้ยได้เต้ยเกิดหรือยังตอนนั้นน่ะยังไม่เกิดเกิดแล้วเนาะแต่งงานใหม่ๆจำไม่ได้
อ่า
เออ
ค่ะใช่พอแต่พอน้องเต้ยเกิดแล้วเฮียขาวก็ไปเอาน้ำกันมากินด้วยนะถีบจักรยานไปเอาน้ำกันมากิน
น้ำน้ำบริสุทธิ์อะ
ขี่จักรยานจากไหนไปไหนนะฮะ
จากจากสะพานใหม่อะค่ะ
จากบ้าน
สะพานใหม่เนี่ยนะ
สะพานใหม่กรุงสยามอะค่ะไป
กรุงสยามที่บ้านพักอ่ะ
อ่า
บางเขน
อ่า
เราเอารถไปจอดที่โรงพักแล้วก็
จักรยานนะไม่ใช่มอไซค์
รอ รอรอรถบริษัทมาก็ขึ้นรถบริษัทไปไม่ต้องเสียตังค์นะ
เออ ประหยัดเหรอ
ตอนนั้นเราไม่ค่อยมีด้วยอะค่ะ หนูก็ทำผมด้วยวันหนึ่งพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
ไม่มี
จนมีลูกชายคนนี้
อ่า อ่าอ่า
เกิดมาได้สามสี่เดือน หนูก็ซื้อบ้านหลังนั้น เพราะแต่ก่อนที่แม่เขาเซ้งให้
อืม อืม
เซ้งให้สิบปี แต่หนูยังไม่ถึงสิบปีนะคะ ที่ที่เซ้งอะ
อืม
พอคลอดคนนี้ได้สักสองสามเดือนหนูก็เลยซื้อ
ครับครับ
ซื้อสมัยก่อนมันก็ไม่แพงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็โอเคละค่ะ
อืม คือเราเริ่มมาจากศูนย์
ค่ะใช่หนูมาจาก
ครับครับ
เนาะ
ศูนย์ค่ะ ใช
อาจจะเผ่ลอๆพูดได้เลยเริ่มมาจากใต้ดิน
ใช่ใช่หนู
แล้วค่อยๆโต
ใช่ใช่
ใช่ไหมเอ่อพี่ผู้หญิงก็ทำหากินนะครับเฮียเขาทำหากิน
ค่ะ
ครับ
แล้วจับมือกันเดิน
ค่ะใช่
นะครับทีนี้ยังไม่ถึงปลาร้าตอนนั้นน่ะเอ่อเมื่อปีสามศูนย์เราค้าขายอะไรบ้าง
ค้าขายโชห่วยโชห่วยก็มีน้ำอ่าน้ำตาลของพวกของแห้งข้าวสาร
โชห่วยทุกอย่าง อ่าอ่า
ข้าวสารหนักร้อยร้อยโลอะลูกละ
อ๋อลูกสมัยนั้นนะสั่งกันทีกระสอบร้อยโลใหญ่ๆอ่ะ
ลูก เอ่อกระสอบ ฮะ
สมัยนั้นก็ยังมีการแบกกรรมกรอ่ะคนงานแบกข้าวสารร้อยโลขึ้นเรือนะไปไปนอก
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
แต่เดี๋ยวนี้หมดหมดไปแล้ว
ใช่
นะอ่าช่วงนั้นเป็นโชห่วยแล้วพวกของดองอะไรต่างๆ มีมาอย่าง
ยังยัง
โอ้ยังนะ
แม่ยายขายค่ะแม่ยาย
ไม่ใคร
อ๋อแม่ยายขาย
ขาย แม่ขายตั้งแต่หนูหนูสิบห้านะคะอายุสิบห้าแม่หนูขายปลาร้าตลาดยิ่งเจริญ
อ๋อ อ๋อตรงนู้นนะ
ค่ะตลาดยิ่งเจริญ
อ่า
อ๋อเห็นแฟนขายอยู่
ก่อนแล้วก็ค่ะ แล้วก็ตอนหลังนี่มาพศยี่สิบเจ็ดพี่สาวมาขาย
อืม
มาขายแล้วก็ทำไม่ไหวก็เลยแม่ก็มาเลิกที่นู่นมาขายที่นี่แทนแม่หนู
อ่ามาขายที่นี่
ค่ะใช่
ขายที่สี่เมือง
ยิ่งเจริญมาสี่มุมเมือง
ค่ะใช่
อ่า
ประมาณปีเท่าไหร่นะฮะ
แม่แม่มาก็ประมาณสามศูนย์ยี่สิบเก้าสามศูนย์ประมาณนี้เนาะมาก่อนเฮียใช่ไหมแม่มาก่อนเฮียประมาณยี่สิบเก้าแล้วกันเนาะเพราะตลาดนี้มันเปิดสองเจ็ด
อ่า อืมครับ อ่า
ใช่ไหมคะหนูแต่งสองแปด
อืม
แล้วเฮียมาอยู่สามศูนย์ตอนที่เฮียมาใหม่ๆขายเชี่ยวหวยนะคะมากับอาโก
พี่สาว
ครับค่ะพี่สาวเขาเขายังทำงานโคกอยู่เลยนะคะเฮียน่ะเขาขยันพวกหนูขยัน
อ่า อ่า อ่าอ่า
หนูซื้อบ้านก็ เอ่อได้เงินเฮียขาวเขาเล่นแชร์
อืมอืม
ได้มาสามหมื่น
เล่นแชร์แล้วก็มาซื้อบ้าน แล้วก็กู้แบงค์นิดหน่อย
ทำมาหากินกัน อ่าอ่าก็แล้วสามสิบกว่าปีก่อนนั้นปลาร้าก็ต้องเป็นตัวเนาะ
เป็นเป็นตัวเป็นปี๊บค่ะ
ยัง
ใช่ขวดเพิ่งมาดังเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยค่ะ
ใช่
อ่าปลาร้าปี๊บ
ขวดนะคะ
ก็ก็สั่งจากต่างจังหวัดเข้ามาโรงงานผลิตต่าง
ค่ะใช่
ใช่
ๆอ่า
ใช่
นะแล้วก็เริ่มขายเรื่อยไป ความนิยมนะครับของผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนกับปลาร้า
ตอนนี้นิยมปลาร้าขวดมากกว่าค่ะ
อ่าปลาร้าขวดสิบกว่าปีนี้มันเกิดขึ้นมา
ค่ะใช่ใช่แต่สมัยก่อนปลาร้าปี๊บขายดี
ใช่
อืม
ค่ะ
เนาะ
แต่เดี๋ยวนี้ขายสู้ปลาร้าขวดไม่ได้ค่ะ
อ่า อาจจะเป็นเพราะสังคมเมืองมันเกิดขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
คนมาอยู่ในเมืองมันสะดวก
ค่ะใช่
แล้วต้องไปต้มปลาร้าคงยุ่งยาก
มันเหม็นไง
ค่ะใช่
มันกลิ่นมันออก
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวกลิ่นมันเข้าห้องนู้นห้องนี้ครับเพราะฉะนั้นปลาร้าขวดจึงเอ่อเอ่อเกิดขึ้นมาแล้วก็คนซื้อไปบริโภคณวันนี้ผมมองคร่าวๆนะมันน่าจะไม่ต่ำกว่าเออสี่ห้าสิบแบรนด์นะ
เยอะนะคะ
แบรนด์เล็กแบรนด์น้อยเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วผมก็เลยมาแจมเข้าไปแบรนด์นึง
ตอนนี้ก็ของก็ของคุณคำรณที่มีกัญชารู้สึกว่าลูกค้ายอมรับค่ะ
เออ อืม
feedback เริ่มดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอเวลานิดนึงแต่ก็เชียร์ให้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม ครับครับ ได้ได้อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องราวของคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับ และอยากให้มองอนาคตต่อไปว่าปลาร้าตัวปลาร้าแบรนด์ในปัจจุบันเนี่ยนะไอ้ปลาร้าเอ่อขวดที่ปรุงรสเรียบร้อยสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะยืนยาวไปนานแค่ไหน
หนูคิดว่าหนูว่าหนูคิดว่าอยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานนะคะ
อืม
ถ้าคนคนแบบแบรนด์ไหนที่ทำแบบว่าสินค้ามาตรฐานเหมือนทุกวันนี้หนูว่าไปอีกยาวค่ะเพราะคนไทยก็บริโภคเยอะนะคะอย่างหนูไปงานโรงแรมไปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีส้มตำมีอะไรเยอะแยะอะค่ะพูดถึงประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อืม นะ
ค่ะใช่
อ่า แล้วคือคือได้ข่าวมาว่า คือไม่ใช่แค่บริโภคกันในในประเทศนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราไปได้สามีอ่าแล้วได้ภรรยาในต่างประเทศคนไทยก็กระจายไปทั่วโลกในเพื่อนบ้านก็บริโภคกัน
ค่ะใช่ใช่
มีคนมามาสั่งพวกปลาร้าจากเราส่งออกไหม
อ๋อมีค่ะมีเยอะเลยค่ะปลาร้าปี๊บก็มีปลาร้าขวดก็มีค่ะส่งไต้หวันใส่ส่งที่ไหนจำไม่ได้เขามาซื้อไปส่งเองอะค่ะเยอะอย่างแคบหมูนี่ก็ไปไปฮ่องกงไปไต้หวันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนมากเขาจะมาซื้อกันเองแล้วเขาก็ไปลงเรือไปโหลดกันเองอะไรอย่างเงี้ยปลาร้าปี๊บก็มีเยอะค่ะ
เหรอ โอ้ครับ อ๋อ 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 อ่าอ่า
ค่ะปลาร้าขวดก็เริ่ม
อ่าอ่า
แต่บางคนถ้าเขาซื้อเยอะๆเขาก็จะซื้อจากโรงงานเลยเขาก็ไม่มาซื้อหยี่ปั๊วอย่างพวกเราอะไรเงี้ยบางคนซื้อทีห้าร้อยโหลพันโหล
อ่า อืม
อย่างของเราก็คือห้าสิบโหลร้อยโหลอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ๋ออ๋อ เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาอย่างเงินทันจริง
เออ อืม แต่ว่าถ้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 าเรามองแล้วเนี่ยในประเทศขายการค้าขายปลาร้าในประเทศเนี่ยน่าจะมากกว่าส่งนอกกันเนาะ
ๆค่ะ
ก็
อ่า
หนูก็ว่าที่เมืองไทยก็เยอะ
นั่งส่งเพราะวันหนึ่ง ลูกค้าซื้อไป
อ่า
ไปจำหน่าย
เนาะ
ตลาดย่อยอะ
อ่าต่างประเทศอาจจะเป็นสักสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของในประเทศเรา
เรื่อง เพราะมันเรื่องโควิดด้วย
ค่ะใช่
อืมอืมอืม
มันออกไม่ได้เต็มที่ไง
อ่าอ่าอ่าก็มูลค่าผมว่าโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหลายพันนะเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
นั่น
ค่ะหนูว่าได้นะคะได้
ได้เนาะ
เพราะเราไม่ไม่รู้จาก
ได้นะคะ
อืม
ไม่รู้จะคำนวณจากไหนไง
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ประมาณการเอา <laughs> ก็ก็วันนี้เก๊ะนะครับ เก๊ะที่คอยรับเงินเข้าไปเข้ามาเนี่ย เปิดแล้วก็ลื่นไหลตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
เงินจากของดองบ้างปลาร้าบ้างอะเนาะ
ค่ะใช่
ครับ
โอ้
ใช่
ก็ต้องเรียกว่าเฮียขาวเนี่ยไม่ไม่ธรรมดาคู่ชีวิตก็ไม่ธรรมดา สามารถสร้างงานสร้างเงินจากปลาร้าได้ ผมว่านะ ปีๆเนี่ย หลายสิบล้าน และอาจจะเป็นร้อยล้านด้วย <laughs> นะใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะวันนี้เฮียขาวทำมาค้าขายเห็นแบบคูหาเล็กๆแค่เนี้ยแต่มีธุรกิจอะไรอีกนะ เรามีบ้านอะไรฮะอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ให้เช่านะฮะ
อพาร์ตเมนต์ให้เช่า ฮะ
มีอะไรอีกฮะ
หนูมีแค่อพาร์ตเมนต์แค่นี้แหละค่ะ
ก็ไม่
อพาร์ตเมนต์นะ
เป็นฮะ
ค่ะมีแค่อพาร์ตเมนต์
อ่าแล้วซื้อที่ตรงที่ดินอะไรไว้ไหม
อ่าซื้อเอ่อมีค่ะที่ที่ที่วังน้อยมีค่ะ
มี
อ่าอ่าอ่าเนาะ
พูดได้ไหมน้องเต้ยเนาะแล้วก็ซื้อมีที่ขอนแก่น
อืม
เอ่อที่ขอนแก่นใกล้ๆมหาลัยขอนแก่นมีอีกแห่งหนึ่งค่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าเนาะ
ค่ะแล้วที่นี่มีมีอยู่ที่แบบกี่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 ห้องไม่รู้จำไม่ได้
อืม
ร้อยร้อยกว่าห้องที่เนี่ย
อ๋อ
ฮะ
แค่นี่คือนี่คือคุณค่าของปลาร้านี่คือคุณค่าของอาหารชนิดหนึ่งคู่ครัวคนไทย ที่มันทำตุ้งทำตังทำเงินทำทองนะครับ ให้ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างมหาศาลเลยเห็นบอกว่าณวันนี้ทางทางเอ่อพี่ผู้หญิงเนี่ยมีอะไรนะทำสำนักปฏิบัติธรรมเหรอฮะ
ค่ะใช่ใช่อยู่ที่วังน้อยคุณพ่อเขาให้
อ่า
อืม
ถวายที่ค่ะ
อื
ที่ของคุณพ่อให้หนูแล้วพอดีคุณพ่อจะเสียตอนนั้นแกเป็นมะเร็งปีห้าสี่
ม อืม อ่าอ่า
แกก็บอกว่าให้ถวายนะที่ตรงนี้เป็นที่อะไรอ่ะที่วัดเก่าประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยถวายตอนนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมศิลป์ค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นำคุณคุณพ่อเนาะธรรมศิลป์อยู่ที่วังน้อยค่ะ
อ๋ออ๋อ อ่า
ค่ะ
เนาะ
ห้าไร่กว่า
ห้าไร่กว่า
ห้าไร่สองงานยี่สิบแปดตารางวา เป็นเป็นวัดไม่ได้ค่ะเป็นวัดมันต้องเจ็ดไร่แต่นี้พอดีข้างซ้ายเป็นเป็นเป็นบ้านจัดสรรมันแพง
อืม อืม ครับ
แล้วข้างฝาเป็นโรงแรมแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
อ่า ครับก็ในปทุมธานีเนี่ยมันมีตลาดใหญ่อยู่อยู่สองตลาดคือตลาดไทยกับสี่มุมเมือง
ครับ
ถ้าเราพูดถึงปลาร้านะฮะที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ทั้งทั้งสี่มุมเมืองกับกับตลาดไทยเนี่ยอันไหนเบอร์ใหญ่กว่ากันปลาร้าถ้าเอาแค่ปลาร้า
ตลาดไทยก็ใหญ่นะคะเพราะเป็นเป็นตึกของเขาเองหลายคนค่ะใช่ใช่
ใหญ่เหมือนกัน อืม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  อืม
เพราะที่นี่ส่วนมากจะเป็นที่เช่า
อ่าแต่เราเราแน่นด้วยเอ่อชื่อเสียงแล้วก็
ค่ะ
อายุการทำงานที่ยืนยาวกว่าเขา
ใช่
ของหนูของหนูมามามาก่อนค่ะถ้าตลาดไทยกับที่นี่หนูมาก่อน
นั้น อืม อ่าทีนี้เนื่องจากว่าเราทำมาค้าขายอยู่กับปลาร้าน้ำปลาร้าเนี่ยพอจะบอกได้ไหมครับว่าปลาร้าถ้าถ้าอร่อยมันจะดูยังไงอะไรยังไงพอบอกได้ไหม
ลูกค้าจะบอกว่ามันต้องอะไรอะรสชาติเข้มนัวอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
คือคือคือพวกหนูก็บอกตรงว่าหนูเป็นคนภาคกลางเนาะหนูก็ไม่ค่อยเน้นปลาร้ามาก
อ่าอ่า ครับครับ
พอดีหนูไม่สบายเลยชิมไม่ได้เลยอันนี้และเฮียเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม เออ
ไม่
ค่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทาน
คือ คือว่าถึงแม้เราจะค้าขายแต่เราไม่ได้ไปเอ่อทานหรืออะไรมันมากมาย
ใช่ใช่
แต่เราเราจะรู้ว่า
จากลูกค้า
จากลูกค้า
ใช่
ค่ะ
เขาต้องการที่ไหนยังไงมีที่เราหมด
ค่ะแต่คุณเต้ยเขาเขา
ใช่
อืม
ทานได้นะเขาชิมคนนี้เขาชิม
อ่า เออเนี่ยนะครับคือเราเราจะเห็นว่าบางครั้งบางทีนะฮะคู่ค้าบางทีก็เขาเขาไม่ได้กินบางคนขายทุเรียนบางคนไม่ได้กินทุเรียนนะแต่รู้ว่าทุเรียนที่ไหนอร่อยแล้วก็สรรหามาเช่นกันครับเฮียขาวอาจจะไม่ได้เอ่อชื่นชอบที่จะกินปลาลงปลาร้าอะไรมากมายนะแต่เฮียขาวรู้ใจ นะผู้ผลิตและรู้ใจผู้บริโภคสรรหาสิ่งนี้มาที่ร้านของเขานะครับ ที่ตลาดสี่มุมเมือง ต้องบอกว่ามากกว่า 30 ปี
ครับ
หนูขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ครับครับครับ
หนูขายมาสี่สิบกว่าปี ตั้งแต่หนูอายุสิบห้าตอนนี้หนูหกสิบหกย่างหกสิบสองหกสิบเอ็ดเนาะ
อ่า อ่า อ่าก่อนหน้านั้นที่อยู่ตรงนู้นนะค้าขาย
ค่ะค่ะใช่
อ่า
มาก่อนแล้วมาตรงนี้
ตลาดยิ่งเจริญค่ะ แล้วอันนี้มาขายทีหลัง
มาตรงนี้
มาเริ่มที่เนี่ยปีสามสี่ไอ้สามศูนย์
อืมอืม
ก็
เยอ่า
สามสิบกว่า
อ่าเฮียขาวไม่ไม่ได้ชื่นชอบปลาร้านัก แล้วก็เอาแฟนไปขายปลาร้าอยู่ตรงนู้น แล้วไม่เหม็นเหรอครับ ไปจีบเขาไม่เหม็นปลาร้า <laughs> คือไม่เกี่ยวกัน
เขาก็หนูหนูแม่หนูแม่หนูขายแผงแผงปลาร้าแล้วพี่สาวเขาขายหอมกระเทียม
เออ อ่า
แล้วเขาก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำมันไหลลงเท้า
โอ้เนาะ
ตอนนั้นยังหนูยังเพิ่งอายุสิบแปดเองค่ะ
อืมอืมบางคนบางคนบางคนชอบ บางคนไม่ชอบ บางคนถึงขั้นแขยงเมื่อได้กลิ่นเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วบริโภคกัน
ค่ะ
ต้องบอกว่ามากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะของของประเทศเนี่ย
ค่ะ ปกติหนูก็ทานค่ะพอดีหนูไม่สบายเที่ยวนี้หนูก็เลยไม่ค่อยกล้าค่ะ
อืม อ่าอ่า ครับครับ
ลูกเขาบอกแม่อย่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ก็ตรงนี้นี้ฮะวันนี้เราได้เอ่อข้อมูลมากมายนะครับ จากการขายอาจากการที่เฮียขาวกับพัญญาเนี่ยค้าขายน้ำปลาร้า แล้วก็ค้าขายปลาร้า ค้าขายของดอง ค้าขายเรียกว่าของเบ็ดเตล็ดนะของแห้งต่างๆวันนี้จนมีฐานะ ทีนี้ก่อนจะจบ ก่อนจะจบและจากกันไปนะครับ ลองบอกณขณะนี้นะฮะณขณะนี้ว่าสักสามแบรนด์สามแบรนด์ที่เป็นเบอร์หนึ่งสองสามที่เราขายอยู่ แบรนด์ที่มีคนสั่งเยอะอ่ะตอนนี้คือ
ก็คือ เอ่อตอนนี้พิมพ์พิพายอะนะมาอันดับหนึ่งค่ะ
อ่าเบอร์หนึ่งอ่าอ่า
พี่ไม้อันดับสองแล้วก็บุญล้ำค่ะ
อ่า อ๋อแม่บุญล้ำ
ค่ะ แล้วก็กาฬสินธุ์
อืม
แล้วตอนนี้ของคุณคำลนกำลังมานะคะ
เพราะเพราะจุดต่างใช่ไหมผสมกัญ
ค่ะ
ว่า
ชา
ค่ะผสมกัญชากำลังมานะคะ
เออ
แล้วเราก็มีอีกหลายแบรนด์ค่ะม
นะครับ เออเออเออี
เอ่อก้องห้วยไร่มี
อ๋อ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 
บุญล้ำมีกาฬสินธุ์ม
อีสานพาสวบ
ี
สุนารีไหม
ค่ะอีสานมีสุนารี
สุนารี
มีคุณหม่ำ
อ่าเออเออเออ
ค่ะแล้วก็มีของพี่อะไรอะเฉลิมพลมาลาคำ
อืมอืม
ค่ะใช่แล้วก็มีนางฟ้าแล้วก็มีน้องอีทนะคะ
อ่าอ่า
อีสานพาซวก
อ่าอ่า
ค่ะ อีสานพาซวกก็ตอนนี้ก็ก็มาแล้วนะคะ
อืม
ค่ะใช่
เหล่านี้เป็นแบรนด์นะครับ แล้วก็มีมีค่อนข้างจะมีชื่อเสียงกันล่ะ
ค่ะใช่
ก็สินค้าอาจจะมีราคาแพงนิดนึง
ค่ะ
มีไหมที่เราขายน้ำปลาร้าที่คนมาซื้อแบบไม่ต้องการแบรนด์เลย แบบถูกๆอะอย่างอย่างขวดหนึ่งยี่สิบบาทสามสิบบาทเอ้ยต่ำกว่านี้นะสิบบาทอะ
มีของบุญล้ำหนูขายสิบห้าบาท
ประเภทนั้นมีไหม เอาเลย
ค่ะใช่บุญล้ำขายแค่สิบห้าบาทค่ะ
อืมอืมอืม
กาฬสินธุ์ก็สิบห้าบาทค่ะใช่มันมีสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามห้าสามสิบประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ เลือกได้เลย
เรื่อง เรื่องได้เลย
ค่ะใช่แต่
อ่า
ครับ
นางฟ้านี่เขาจะแพงนิดนึงห้าสิบบาท
อ๋อครับครับ
ค่ะเขาจะอร่อยนัวทั่วไทยอะไรของเขาหนูก็ลืม
คือคือคนเงินน้อยก็กินแบบถูก
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ใช่
ใช่ใช่
แต่ได้กลิ่นปลาร้าเหมือนกันหมด
ใช่ใช่
ค่ะได้กินปลาร้าเหมือนกันหมด
มันเป็นรถ รถเอ่อ
เออ นะครับ
แต่ของของคุณคำรณก็ตามมาแซงเดี๋ยวก็แซง
นี่คือ อ่า
เอาจริงๆนะเดี๋ยวก็
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นให้
ครับ
ค่ะ
เขา
ครับ
ขอเป็นอย่างนั้นโฆษณาเต็มที่ค่ะตอนนี้
เออ ได้ได้ต้องขอบคุณมาก
เพราะมันมันมันมีข้อแตกต่าง
มาเมืองปทุม ชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไงพี่น้องของเรา อยู่ชิดเมืองหลวง ไม่ห่วงที่จะสู้เขาปทุมธานีของเราถึงจะแก่เก่าแต่แกร่งเกินการ อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กัน เทคโนโลยีเชิดฉันจิตใจคนนั้นก็แสนดี อยู่แล้วสุขใจ ไม่อยากไปไหนเลยนี่ เราจะอยู่กันที่จังหวัดที่มีชื่อว่า
ปทุมธานี
อ้าวขอบคุณนะครับ ขอบคุณตลาด
สี่มุมเมืองค่
โอเมือง
ขอบคุณครับ
ะ
จังหวัดที่เราอยู่และทำมาหากินรุ่งเรืองนะครับไหว้หน่อยจังหวัด
ครับ
ปทุมธานี
ปทุมธานี
นี่นะครับ ไม่ลืมคุณแผ่นดิน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ